สวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือปีทมินนะครับมื้อนี้ ผมพามาที่มุมหนึ่งของวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามครับนั่นก็คือร้านกาแฟบุญนะครับที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับนั่นก็คือ ร้านกาแฟแม่ตะเคียนคาเฟ่ นะครับวันนี้สิมา พามาสักการะ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับแห่งวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม นะครับสิพามาขอบารมีจากเพิ่น นะครับเดี๋ยวสิ เข้าไปทางในเลยนะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ แม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับโดยการดำริของท่านพระอาจารย์คิงนะครับท่านอาจารย์พระครูธรรมธรประกาศิต ชุตินทโร ตอนเพิ่นมาอยู่วัดเกษมทรัพย์ใหม่ๆ นะครับ กับเพิ่นกับมาพัฒนาวัดนะครับเพิ่นก็หาแนว ให้คนดึงดูดเข้ามานะครับ เพิ่นว่าวัดเกษมทรัพย์นี่อยู่ทางในนะครับบางคนก็ว่าบ่ฮู้จักพร้อมว่าแถวนี้มีวัดนะครับ เพิ่นก็เลยคิดว่าหาแนวดึงดูดคนเพิ่นก็เลยได้เฮ็ดร้านกาแฟบุญนี่ขึ้นมานะครับแม่ตะเคียนคาเฟ่นี่พี่น้อง เบิ่งนะครับบรรยากาศการแต่งร้าน เป็นปริศนาธรรมพร้อมนะครับคนเฮาเกิดมานะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับให้ปลงสังขาร นะครับนี่คือ คือโลงศพนะครับให้คนมาทำบุญ นะครับเวลาวันเกิด อันใดก็แล้วแต่นะครับมีโอกาสนะครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปไหว้แม่ตะเคียนนะครับอยู่เทิงชั้นสองของร้านกาแฟแม่ตะเคียนนะครับตอนนี้ครับ บรรยากาศก็สี่ห้าโมงแลงนะครับ <coughs> นี่คือชั้นสองของร้าน กาแฟบุญครับของวัดเกษมทรัพย์แม่ตะเคียนคาเฟ่นี่เห็นว่าพี่น้องต้นต้นตะเคียน ซึ่งอยู่คู่วัดเกษมทรัพย์มาหลายฟ้าหลายปีนะครับเป็นร้อยๆปีแล้วล่ะนะครับเพราะว่า ไทบ้านเล่ากล้วยเพิ่นก็ว่าเกิดมาก็เห็นโลดนะครับต้นตะเคียนต้นนี้ นะครับพระอาจารย์คิงก็เลยว่ามาซอยกันสร้างวัด มาซอยกันพัฒนาวัดนี่ล่ะเฮาเพิ่นว่า นะครับดึงดูดคนเข้ามาทำบุญหลายๆ นะครับเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศ นะครับของวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามในอีกมุมข้างบน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับมองไปมุมนี้ก็จะเห็นอุโบสถ เกษมทรัพย์ สิมอีสาน
ร้านได้แล้วเด้อวันนี้ให้ขออีกงวดเด้อสามตัวเลย
นะครับ มาเบิ่ง นะครับ นะครับนี่มุมนี้ครับ นี่คือมุมอุโบสถนะครับสิมอีสานซึ่งกำลังพัฒนานะครับ ซึ่งเพิ่นก็กำลัง ดีดขึ้นนะครับก็บ่ทันได้แล้วเสร็จพี่น้องก็มีโอกาสก็ สามารถมาร่วมทำบุญได้นะครับที่วัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม บ้านเล่ากล้วยตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ อันผู้ที่ติดตามช่องนี้ก็มื้อนี้มีที่เด็ดเด้พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือวิตามินมื้อนี้ก็มีที่เด็ดเด้ใกล้มื้อแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันครับ นี่คือก็จะเป็นผ้าเจ็ดสีนะครับเขาเจ้าเอามาแก้บน แม่ตะเคียนนะครับ แต่มี ก็จะมีชุดไทยเนาะตามความเชื่อของคนไทยนะครับ ผู้เพิ่นมาขอบารมีขอพรแม่ตะเคียนเพิ่นก็ประสบความสำเร็จเพิ่นก็ นำสิ่งนี้ล่ะนะครับมาถวายชุดไทยแน่นะครับผ้าเจ็ดสีแน่ นะครับ เดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องเบิ่งแนวดีๆครับ เอ่อเบิ่งแนวดีๆมันๆไปนำกัน นะครับนี่คือบรรยากาศณชั้นสองของร้านแม่ตะเคียนคาเฟ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งคลินิก บุญรักษานะครับเป็นคลินิกนวดแผนไทย นะครับ กับพี่น้องครับปวดเส้นปวดเอวปวดขากับมาบีบมานวดกันได้นะครับโดยหมอโดยหมอนวดแผนไทยนะครับประจำอยู่คลินิกนี่แหละนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของวัดเกษมทรัพย์นะครับพระอาจารย์คิงกับคณะสงฆ์เพิ่นก็ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามเลย นะครับเพิ่นว่าอีกต่อไปก็จะดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ นี่สิพามาขอบารมีจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เพิ่นอยู่คู่กับวัดเกษมทรัพย์อยู่คู่กับพระพุทธศาสนามาโดนแล้ว นะครับ เพิ่นว่าตั้งแต่ตั้งบ้านเหล่ากล้วยมาก็เห็นเลยนะครับต้นตะเคียนต้นนี้ ครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของ ต้นตะเคียนวัดเกษมทรัพย์พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับจากเขาเจ้าเอาชุดไทยเอา ผ้าเจ็ดสีมาแก้บนนะครับบางคนก็มาขอพรเรื่องไปสอบไปหยังก็ ประสบความสำเร็จก็มาแก้บนแม่เพิ่นนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาขอโชคขอลาภ เออผู้ลางคนว่าลาบก้อยคือก็อยู่ตลาดตัว คนละอย่างพี่น้องลาบลอยลาบลอย <laughs> ครับรอจะเข้านะครับ นะครับจังใดก็ขอเจ้าแม่ตะเคียน แห่งวัดเกษมทรัพย์นะครับโปรดภายลูกหลานผู้ติดตามช่อง YouTube ทิดบ๊อบบี้มือวิตามิน ให้มีโชคมีไส้นำกันนะครับ ในวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะมาถึงนี่ครับ ให้มันมันไปนำกันนะครับ ก็จะได้มีเงินมาทำบุญอุทิศบุญให้ตัว ย่าแม่ตะเคียน ครับ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ก็ให้เพิ่นได้ร่ำรวยนำกัน มันหมานนำกัน นี่ก็จะเป็นศาลเพียงตาของแม่ตะเคียนนะครับ เทพธิดาคนสวยของเฮานะครับ วันนี้พามาขอบารมีแม่ครับ บรรยากาศ ในช่วงแลงๆของมื้อนี้ครับ มีโอกาสได้มาวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามพาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสันเทิงของร้านแม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีที่เด็ดให้เบิ่งครับ ใจเย็นๆ มาเบิ่งมุมนี้ครับ โอ้ มุมสุดไทยเพิ่นเอามาถวายแม่ตะเคียน มีแต่สุดงามๆนะครับ เพิ่นมาขอบารมีแม่ เพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็เอาสุดมาถวายให้แม่ใส่งามๆ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ชัดๆเลยที่เด็ดนะครับ ความหวังของคนไทยเนาะ เป็นไงครับ งามๆ ผู้ใดเห็นก็โศกๆมันหมานนำกันเด้อครับ สวยงามเลยทีเดียวครับผม สวยเลยครับ นี่แหละพี่น้อง จังได๋ก็มันหมานนำกันโชคหมานนำกันเด้อ นะครับจังได๋ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องทิดบ๊อบบี้มือปี่ทมิฬด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ